ทีมงานท่อตันพัทยา ดอท คอม ภูมิใจเสนอ สาระดีๆจากพี่งูเหล็ก ตอนข้อแตกต่างระหว่างสุขา หากจะพูดกันถึงเรื่องสุขา ไม่ว่าชนชาติไหนในโลกนี้ เวลามีทุกข์ไม่ว่าจะทุกข์หนักหรือเบา ส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าไปใช้บริการยังสถานที่แห่งนี้ เพื่อปลดเปลื้องทุกข์ที่มีอยู่ให้ระบายออกมาเป็นปัสสาวะและอุจจาระ ซึ่งก็ถือเป็นสภาวะปกติธรรมดาของมนุษย์ในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะครับ แต่ก็เชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่าห้องสุขาหรือห้องส้วมที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนั้น ปัจจุบันมันมีอยู่ด้วยกันสองระบบครับ ระบบแรกเป็นระบบบ่อเกรอะบ่อซึม ระบบบ่อเกรอะบ่อซึมก็คือ เมื่อของเสียย่อยสลายไปแล้ว ก็จะซึมลงสู่พื้นดิน แต่สิ่งที่ตามมาของระบบนี้ก็คือ เวลาเกิดน้ำท่วม น้ำจะไม่ซึมออกด้านนอก เนื่องจากดินที่อยู่รอบๆบ่อชุ่มไปด้วยน้ำ และน้ำที่ท่วมนี่แหละ อาจไหลย้อนกลับเข้ามาในท่อ ทำให้เกิดอาการกดชักโครกไม่ลง หรือราดน้ำไม่ลงก็เป็นได้ ส่วนวิธีการแก้ไขก็คงต้องปล่อยให้พื้นดินแห้งไปตามธรรมชาติ ซึ่งอาการที่กล่าวมาข้างต้นก็จะหายไปเองครับ แต่ถ้าประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นระยะเวลานาน จนไม่อาจทานทนไหว ก็คงต้องไปใช้บริการรถดูดซ่วมกันแล้วล่ะครับงานนี้ ส่วนบางกรณีอาจเกิดจากท่อส้วมแตกทำให้ดินไหลลงไปอุดตัน กรณีนี้ก็ควรตามช่างมาซ่อมท่อ และทะลวงสิ่งที่มันอุดตันออกไปให้หมดครับ แต่ถ้าสูบออกก็แล้ว ซ่อมท่อก็แล้ว เจ้าชักโครกก็ยังกดน้ำไม่ลง อาจเป็นเพราะมีสิ่งไปอุดตันท่ออากาศของบ่ออธิบายง่ายๆเลยก็คือ เหมือนเวลาที่เราพยายามกรอกน้ำลงไปในขวดที่ไม่มีทางให้อากาศออก ก็จะกรอกน้ำไม่ลง วิธีแก้ไขคือ ให้นำสิ่งที่อุดตันปลายท่ออากาศของบ่อออกไปสักสิ้นเรื่อง คราวนี้มาทำความรู้จักกับส้วมอีกหนึ่งระบบ ซึ่งถือเป็นระบบที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ คือระบบถังบำบัดสำเร็จรูป นั่นก็คือส้วมที่ใช้ระบบกลไกย่อยสลายสิ่งปฏิกูลต่างๆ จนกลายเป็นน้ำสะอาด และสามารถปล่อยลงไปในท่อสาธารณะได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คงจะได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับส้วมกันไปแล้วนะครับ ซึ่งการติดตั้งระบบสุขาหรือส้วมให้ดีอย่างมีระบบ ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะจะได้ถูกสุขอนามัย มีอายุการใช้งานยืนยาว และเป็นสถานที่สุขารมสมอุราจริงๆจ้า สนับสนุนเกร็ดความรู้ดีๆโดย ทีมงานท่อตันพัทยา ดอทคอม